ปลายแขนตัวนี้แขนเขาจะรูดเยอะเราใช้7 เซนเท่ากันเลยก็ได้ค่ะแต่ถ้าไม่ต้องการพองรูดเยอะครึ่งหนึ่ง3 เซนครึ่งได้นะคะตรงนี้ไม่ตายตัวขึ้นอยู่กับความชอบก็ชอบพองหรือว่าพองมากพองน้อยแล้วเราตีมาเลยค่ะ เส้นนี้เราจะต้องเผื่อผ้าออกมา1 นิ้วนะคะเพื่อพับแล้วก็สอดยางอันนี้ก็คือไหล่ชิ้นหน้า ดูในส่วนของชิ้นหลัง อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องแทรกเป้า แทรกไปเลยก็ได้ค่ะ ตัดเส้นข้าง แทรกที่ตัวแขนจะแทรกที่ตัวแขนหรือตัวเสื้อก็ได้นะคะแทรกที่ตัวแขน อันนี้เราตีขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้เราจะตัดเส้นนี้ อันนี้เราไม่ใช้ อันนี้เราก็ตัดตรงขึ้นไปเลยนะคะ เราแทรกก่อนค่ะ แทรกที่ตัวแขนนะคะ